สวัสดีครับ ครับวันนี้มากันอีกแล้วนะครับ มากันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ อของที่อยากได้นะครับผม นี่เป็น อี พี สาม แล้วนะครับ ก็ ที่เห็นกันตรงนี้นะครับ เป็น ลำโพงบลูทูธนะครับ ยี่ห้อมาแชลนะครับผม เอิญไปเดินเล่นที่ห้างมาแล้วได้ลองไปฟัง ไปเปิดของเขาฟังเล่นดูนะครับ แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไม เสียงมัน ช่างนุ่มนวล ไพเราะสนอหูขนาดนี้นะครับ ก็เลย จัดมาซะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ลำโพงตัวนี้คือลำโพงอะไรนะครับ ว่าเดี๋ยวผมเอากล่องให้ดูเดี๋ยวผมแกะกล่องแล้วนะครับ นะครับ นี่ดูกล่อง ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง บลูทูธมาแชลนะครับ ยี่ห้อมาแชลรุ่น Kilburn ทู นะครับผมก็ แกะกล่องมาแล้วข้างในก็นี่เป็นกล่อง ข้างในก็จะมีแค่ ลำโพงตัวนี้นะครับ ตัวหลักแล้วก็ มีสายชาร์จหนึ่งเส้นนะครับ เสียบกับไฟบ้านนะครับ แล้วก็ มีคู่มือนะครับสองเล่มเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วแค่นั้นนะครับ ก็ รับประกันศูนย์ไทยนะครับผม
โอเค
ตัวนี้ สเปคเครื่องสเปคเครื่องเป็นยังไงนะครับ เขาเขียนไว้ว่า ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้ที่แบตในตัวนะครับ เคลมไว้ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็
Wow!
พอดีผมได้เอาไปทดลองใช้แล้วนะครับ หลังจากชาร์จแบตเต็มนะครับ ก็คือมันได้สักประมาณ ไม่เกิน สิบห้า ชั่วโมงหรอก ยี่สิบ ชั่วโมงนี่มันมันมันอยู่ที่ว่าเราเปิดเปิดดังเปิดค่อยแค่ไหนด้วยนะครับผม แล้วก็ลำโพงตัวนี้จะเป็นแบบ Multi Directional Sound นะครับ ซึ่งเสียงกระจายรอบทิศทางนะครับ ทั้งออกทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ บลูทูธตัวใหม่ แล้วก็ กันน้ำที่ ไอ พี เอ็กซ์ สอง นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สอง ก็ประมาณ น้ำหยด น้ำหยด น้ำสาดกระเซ็นอะไรประมาณนั้นนะครับ คือเอาลงไปจุ่มไม่ได้นะครับ แล้วก็สามารถ ต่อกับมือถือหรือแท็บเล็ตอะไรเงี้ย ได้ทีเดียวได้พร้อมกันสองตัว แต่ว่า ผัดกันใช้งานนะครับ ถ้าเกิด ต่อตัวที่หนึ่งอยู่ แล้วไปเปิดตัวที่สอง เสียงจากตัวที่สองจะเข้ามาแทนนะครับ แล้วก็เสียงตัวที่หนึ่งจะตัดไปนะครับผม นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันมันจะมี วิธี ใหม่ๆที่ได้มาใหม่ๆนะครับ อืม นะครับ ได้มาใหม่ๆนี่คือเราจะต้อง มาชาร์จ ชาร์จแบตไว้ก่อนอย่างน้อย ไม่ใช่อย่างน้อยสิเขากำหนดไว้ว่า สองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงนะครับเริ่มต้นการใช้งานนะครับชาร์จแบต คือตอนที่เราชาร์จแบตเขาก็จะมีมีสายมาให้นะครับเสียบด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเอา เอาด้านหลังให้ดูนะครับนี่นะครับด้านหลัง ด้านหลังนะครับนี่ตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตนะครับนี่เปิดออกมาเสียบเป็นสายชาร์จไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับแล้วก็มี ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยหนึ่งช่องนะครับสำหรับใครที่ไม่อยาก โทรศัพท์ที่ไม่มีบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับก่อนที่จะมาดูรายละเอียดตัวลำโพงนะครับเดี๋ยวมาดู มาดู วิธีการใช้เบื้องต้นนะครับวิธีการใช้เบื้องต้นก็ หลังจากที่ชาร์จแล้วนะเวลาตอนที่เราชาร์จแบตมันจะมีไฟตรงนี้มันจะวิ่งเป็นไฟวิ่งพอเราชาร์จเต็มแล้วไฟมันจะหยุดนะครับ ก็คือเปิดที่สวิตช์ตัวนี้เปิดปึ๊บ มันมีไฟโชว์นะครับเปิดตรงนี้ นี่จะมีเสียงต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็ การเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อก็จะมีปุ่มบลูทูธตรงนี้กดค้างไว้สองวินาที แล้วมันก็จะไปขึ้นชื่อที่โทรศัพท์นะครับขึ้นชื่อว่า kilburn ทู เลยนะครับก็ทำการเชื่อมต่อปกตินะครับเหมือนทั่วไปนะครับผม แล้วก็ ที่เขาบอกบอกกันไว้ก็คือ มันเหมือนกับเป็นสูตรหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ก็คือการ burn เสียงเขาต้อง burn เสียงก่อนเวลาได้มาใหม่ๆอ่ะ อยู่ที่ประมาณสัก อ่าแปดสิบถึงหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับก็คือจริงๆแล้วเราก็ฟังไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ไม่ต้องไปรีบร้อน burn มันหรืออะไรมัน ก็คือว่า เปิดฟังไปเรื่อยตามเพลงที่เราอยากฟังนั่นแหละครับก็คือแต่ว่าช่วงตอนที่ burn อ่ะอย่าเปิดเสียงดังมากนะครับให้เปิด เปิดอย่าไปเกินเลขห้าเลขหกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ master volume นะครับตัวแรกเนี่ย แล้วก็พวก เบสแล้วก็เสียงแหลมเนี่ยครับก็คือสำหรับส่วนตัวผมนะ เบสผมจะไว้ที่ประมาณเจ็ดหรือแปดแล้วเสียงแหลมเนี่ยผมเปิดสุดเลย ใครเปิดเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่สำหรับผมผมเปิดสุดเลยนะครับ ก็ หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึง ตัวนี้กำลังขับกี่วัตต์นะครับตัวนี้กำลังกำลังขับอยู่ที่ ห้าสิบห้าวัตต์นะครับห้าสิบห้าวัตต์จะมีลำโพงทั้งหมดสามดอกนะครับ คือเป็นลำโพงซับวูฟเฟอร์ ขนาดอ่าเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง เป็นลำโพงซับวูฟเฟอร์ขนาด ยี่สิบห้า วัตต์หนึ่งดอกนะครับ แล้วก็จะเป็นลำโพงเสียงแหลมเสียงกลางแหลมเนี่ยครับสองดอก ดอกละสิบห้าวัตต์นะครับ ก็รวมกันเป็นห้าสิบห้าวัตต์นะครับ ส่วน dimension ของ ตัวลำโพงนะครับ ก็จะอยู่ที่ กว้าง ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ ด้านนี้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ หรือประมาณยี่สิบสี่เซน สองร้อยยี่สิบสามมิลลิเมตร แล้วก็จะเป็นด้าน ด้านนี้ ด้านนี้นะอยู่ที่ร้อย ร้อยหกสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็เป็นด้านลึก ด้านลึกความหนาของเครื่องอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ก็สิบสี่เซนนั่นแหละครับ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ในการชาร์จนะครับ แล้วก็ทำความถี่ได้ที่ ความถี่ของเสียงนะครับ ได้ที่ห้าสิบสองถึงสองหมื่นเฮิรตซ์นะครับ ความถี่เสียงนะครับ ก็หลังจากที่ เราได้มันมาแล้วนะครับ ก็ทำการลงทะเบียน รับประกันสินค้า รับประกันสินค้าอยู่หนึ่งปี มันจะมี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้ครับ ให้สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ ใบเสร็จจะทิ้งนะครับ เพราะว่ามันจะต้องถ่ายรูปใบเสร็จเข้าไป ในขั้นตอนด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป serial number ที่เครื่อง ลงไปด้วยนะครับผม ก็หลักๆของลำโพงตัวนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับอ๋อน้ำหนัก น้ำหนักอยู่สองโลครึ่งนะครับ น้ำหนักสองโลครึ่งกำลังดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสายหนังนะ ด้านล่างนี่เป็นกำมะหยี่ ตรงนี้ นี่ มันจะเป็นเหมือน ไอ้อะไรนะ หูของกีตาร์ เราสามารถ adapt เอา สายกีตาร์ สายของกีตาร์ มาใส่เป็นสาย สายหิ้วแทนได้นะครับ อ่า เดี๋ยว เราลองมาฟังเสียงกันดีกว่า ว่า เสียงจะเป็นอย่างไรนะครับผมว่า เสียงดีแค่ไหนก็ ยังไงรบกวนนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆครับ ต่อหูฟังนะครับ ต่อหูฟัง ซึ่งมันจะได้ยินเสียงที่ อ่า เมื่อสมจริงที่สุดนะครับผม ถ้าเกิดฟังจากโทรศัพท์เลยมันบางทีมันอาจจะ ไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังก็คือ ผมจะไว้ที่เบอร์ห้านะครับ master นะครับ แล้วก็อ่า เบสผมไว้ที่ เจ็ด เสียงแหลมไว้สุดเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังเสียงก่อนแล้วมาว่ากันอีกทีว่าความดังมันอะอยู่แค่ไหนอะไรยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง อ่าเป็นยังไงครับกับเสียง นะครับยังไงก็อย่าลืมลอง ใช้หูฟังด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยว มันจะได้ยินเสียงที่ไม่ไม่ ไม่ไม่ตรงกับ ที่มันแสดงผลออกไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอ จบไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมยังไงผมฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับคือตัวนี้ก็เป็นคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่ อยู่ในช่องเล่าข่าวชาว Biker Channel นะครับผม ก็คือ ทำร่วมกันอยู่นะครับ ก็ ตรงนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับกับลำโพงตัวนี้แค่ว่าอยากได้ก็เลย ซื้อมานะครับก็ยังไงก็ฝาก ติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ